สวัสดีครับวัยรุ่นชาว Ma Let English ทุกคน คุณครูเองครับ วันนี้คุณครูมีเคล็ดลับเด็ดๆ มาฝากทุกคนเลย ใครที่กำลังรู้สึกว่า โอ๊ยภาษาอังกฤษนี้มันยากเย็นเหลือเกิน หรือทำไมศัพท์มันเยอะแยะไปหมดจำก็ไม่หมด หรือทำไมบางคำมันคล้ายกันไปหมดเลย แยกไม่ออก ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นล่ะก็ แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะช่อง Ma Let English แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ โลกแห่งภาษาอังกฤษแบบที่รับรองว่าไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน วันนี้คุณครูจะพาไปพิชิต กลุ่มคำศัพท์ที่คนส่วนใหญ่สับสนกันบ่อยมากๆครับ เป็นกลุ่มคำที่เกี่ยวกับ Cavalry หลายคนอาจจะงงว่า Cavalry เนี่ยมันคืออะไร เกี่ยวอะไรกับศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ใจเย็นๆครับวัยรุ่น เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ฟัง พร้อมกับเปิดเผยเคล็ดลับการใช้คำศัพท์เหล่านี้ให้ ให้ถูกต้องเป๊ะปัง ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงการใช้งานในประโยคจริง หรือแม้แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง รับรองว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะกลายเป็นเทพศัพท์กลุ่มนี้ไปเลยทันที ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองดูครับ ห้ามกระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว เพราะทุกวินาทีมีแต่ความรู้และความฮาที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณวัยรุ่นแบบจัดเต็ม เอาล่ะครับวัยรุ่น มาเริ่มต้นกันด้วยความทุกข์ทรมานใจของพวกเราก่อน คุณครูรู้ดีว่าหลายคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับกำลังจะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ แต่ดันไปเจอคำที่มีความหมายคล้ายกันเต็มไปหมด เอ๊ะ คำนี้แปลว่าอะไรนะ แล้วคำนี้มันต่างกับคำนั้นยังไง บางทีก็เอาไปใช้ผิดผิดถูกถูกๆ จนโดนเพื่อนแซว หรือไม่ก็ทำเอาเสีย self กันไปเลยใช่ไหมล่ะครับ อย่างกลุ่มคำวันนี้ Cavalry เนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือทหารม้าอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วมันมีคำอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ที่ใช้ในบริบทที่แตกต่างกันออกไป เหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบภาษาอังกฤษ ที่เต็มไปด้วยกับดักและกับระเบิด ที่เราไม่รู้ว่าคำไหนจะพาเราไปถูกทาง หรือคำไหนจะพาเราไปสู่ความพังพินาศ คุณครูเคยเห็นน้องๆ หลายคนท้อแท้ จนอยากจะยอมแพ้กับภาษาอังกฤษไปเลยก็มี บางคนถึงขั้นสติแตก ปวดหัวตาลาย ไม่อยากจะเรียนรู้มันอีกต่อไป ความรู้สึกเหล่านั้นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความตกต่ำที่เรากำลังจะเปลี่ยนให้กลายเป็นความรุ่งโรจน์ในไม่ช้า แต่เดี๋ยวก่อน วัยรุ่น คุณครูจะไม่ยอมให้พวกเราจมปลักอยู่กับความผิดพลาด และความสับสนเหล่านั้นครับ ได้เวลาที่คุณครูจะพาทุกคนก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแห่งความมืดมิด วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า Cavalry กันแบบเจาะลึก เจาะจริง เจาะถึงแก่น Cavalry ออกเสียงว่า Cavalry โดยพื้นฐานแล้วหมายถึงทหารม้า หรือหน่วยทหารม้า ครับ สมัยก่อนทหารม้าเป็นกำลังรบที่สำคัญมากๆในสงคราม เป็นหน่วยที่เคลื่อนที่เร็ว โจมตีฉับไว เหมือนกับกองทัพที่เข้ามาช่วยพลิกสถานการณ์ในยามคับขัน แต่โลกมันหมุนไปเรื่อยๆ ครับ วัยรุ่น Cavalry ในปัจจุบันก็ไม่ได้หมายถึงแค่ทหารม้าอย่างเดียวแล้วนะครับ มันยังสามารถหมายถึงหน่วยทหารที่ใช้ยานพาหนะอื่น ๆ ในการรบ เช่นรถถังหรือยานเกราะเบาได้ด้วย เหมือนกับที่ภาษาอังกฤษมีการพัฒนาไปเรื่อย ๆ และคำศัพท์บางคำก็มีความหมายที่กว้างขึ้น หรือเปลี่ยนไปตามกาลเวลา นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนชีพ ทางภาษาอังกฤษของเรา เราจะมาทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริง และการใช้งานที่ถูกต้องของมันกันครับ เอาละครับวัยรุ่น หลังจากที่เราเข้าใจ Cavalry ในภาพรวมแล้ว ทีนี้เราจะมาเจาะลึกคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องและมีความหมายคล้ายคลึงกัน ที่มักจะสร้างความสับสนให้กับพวกเรากัน คำแรกเลยครับ troop ออกเสียงว่า troop คำนี้ก็แปลว่ากองทหาร หรือหมู่ทหารได้เหมือนกันครับ แต่ troop มักจะหมายถึงกลุ่มทหารที่มีขนาดเล็กกว่า Cavalry และไม่ได้เน้นไปที่การเคลื่อนที่เร็ว หรือการโจมตีเป็นพิเศษ เหมือนกับหน่วยย่อยๆ ที่ทำงานเฉพาะกิจ หรือกลุ่มคนที่รวมตัวกันทำกิจกรรมบางอย่าง ตัวอย่างเช่น A small troop of scouts went into the forest. A small troop of scouts went into the forest. แปลว่า ลูกเสือกลุ่มเล็กๆ เข้าไปในป่า จะเห็นว่า troop ในประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงทหารเสมอไป แต่หมายถึงกลุ่มคนที่มีจำนวนไม่มากนัก ง่ายๆเลยครับวัยรุ่น troop เนี่ยเหมือนกับทีมเล็กๆ ครับจำไว้แค่นี้รับรองไม่มีพลาด คำนี้เป็นเหมือนหน่วยทหารราบธรรมดาธรรมดาที่ไม่หวือหวาเท่า Cavalry นั่นเองครับ เราจะค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละคำ เพื่อให้เราสามารถแยกแยะการใช้งานได้อย่างถูกต้อง มาต่อกันที่คำที่สองครับวัยรุ่น squadron ออกเสียงว่า squadron คำนี้ก็แปลว่าฝูงหรือกองบินได้เหมือนกันครับ แต่ squadron มักจะใช้กับหน่วยทหารอากาศหรือทหารเรือครับ ไม่ได้ใช้กับทหารบกหรือทหารม้าเหมือน Cavalry ครับ เหมือนกับว่า squadron เป็นหน่วยรบทางอากาศหรือทางทะเลที่เน้นความเร็วและความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจครับ ตัวอย่างเช่น The squadron of fighter jets performed an amazing aerial display.
The squadron of fighter jets performed an amazing aerial display. แปลว่า ฝูงเครื่องบินขับไล่ แสดงการบินผาดโผนที่น่าทึ่ง เห็นไหมครับว่า squadron จะมีบริบทการใช้งานที่เฉพาะเจาะจงกว่า Cavalry ซึ่งเน้นไปที่ทหารม้าหรือหน่วยยานเกราะเป็นหลัก ง่ายๆเลยครับวัยรุ่น Squadron เนี้ยให้จำไว้ว่าคือหน่วยบินหรือหน่วยเรือครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับม้าหรือรถถังเลยแม้แต่น้อย ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้เราสามารถใช้คำศัพท์ได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรมชาติมากขึ้น มาฝึกฝนการแยกแยะคำเหล่านี้กันครับ และนี่คือคำที่ สาม ครับวัยรุ่น platoon ออกเสียงว่าพละพูนคำนี้แปลว่าหมวดหรือกองร้อย ย่อยๆ ครับ platoon เป็นหน่วยทหารที่มีขนาดเล็กกว่า company ซึ่งเราจะพูดถึงในลำดับถัดไปครับ เหมือนกับว่าเป็นหน่วยย่อยที่สุดในโครงสร้างของกองทัพบกครับ ตัวอย่างเช่น The platoon was ordered to secure the perimeter. The platoon was ordered to secure the perimeter. แปลว่า หมวดได้รับคำสั่งให้รักษาความปลอดภัยบริเวณโดยรอบ จะเห็นว่า platoon มักจะใช้ในบริบททางทหาร ที่กล่าวถึงหน่วยรบขนาดเล็กที่ได้รับมอบหมายภารกิจเฉพาะเจาะจงครับ ง่ายๆเลยครับวัยรุ่น platoon เนี่ยให้จำไว้ว่าคือหน่วยเล็กๆ ครับ เหมือนกับเราแบ่งกลุ่มทำงานเล็กๆ ในห้องเรียนนั่นแหละ ส่วน Cavalry อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันคือภาพรวมของหน่วยรบที่ใช้การเคลื่อนที่เร็ว หรือหน่วยทหารม้านั่นเอง ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า platoon เยอะเลย การเข้าใจความแตกต่างของขนาดและโครงสร้างหน่วยทหารเหล่านี้ จะช่วยให้เราใช้คำศัพท์ได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ มาถึงคำสุดท้ายที่มักจะสร้างความสับสนให้กับพวกเราครับ วัยรุ่น Company ออกเสียงว่ากองร้อยครับ Company เป็นหน่วยทหารที่มีขนาดใหญ่กว่า platoon ครับ โดยปกติแล้ว กองร้อยจะประกอบด้วยหลาย ๆ หมวดทหารมารวมกัน ถือเป็นหน่วยรบที่มีขนาดกลางๆ ที่มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายกว่า platoon ครับ ตัวอย่างเช่น The company successfully completed its mission. The company successfully completed its mission. แปลว่า กองร้อยปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ จะเห็นว่า Company มักจะใช้ในบริบททางทหารที่กล่าวถึงหน่วยรบที่มีกำลังพลเป็นไงบ้างครับวัยรุ่น เริ่มเห็นความแตกต่างของคำศัพท์เหล่านี้กันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้คุณครูเชื่อว่าหลายคนคงมีอาการอ๋ออ๋ออ๋อกันเป็นแถวๆ ใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับคือการที่เราได้ฟื้นคืนชีพทางภาษาอังกฤษของเรา จากที่เคยสับสนอลหม่าน ตอนนี้เราสามารถแยกแยะ Cavalry Troop Squadron Platoon และ Company ได้อย่างชัดเจนแล้ว ลองนึกถึงสถานการณ์ในชีวิตประจำวันดูนะครับ เวลาที่เราอ่านข่าว หรือดูหนังเกี่ยวกับทหาร หรือแม้กระทั่งอ่านนิยายภาษาอังกฤษ เราจะสามารถเข้าใจบริบทของคำศัพท์เหล่านี้ได้ ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ต้องมานั่งงง หรือเดาสุ่มอีกต่อไป เหมือนกับว่าเราได้ปลดล็อกความสามารถในการเข้าใจภาษาอังกฤษไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียว ความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ สิ่งนี้จะช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือแม้แต่การท่องเที่ยว คุณครูดีใจนะครับ ที่ได้เห็นพวกเราทุกคน ก้าวข้ามผ่านความยากลำบาก และพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกัน การเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็เหมือนกับการเดินทางครับ บางครั้งก็มีอุปสรรค บางครั้งก็มีทางแยกที่ทำให้เราสับสน แต่ถ้าเรามีความพยายามและมีแนวทางที่ดี เราก็จะไปถึงจุดหมายได้อย่างแน่นอน วันนี้คุณครูได้พาทุกคนมาทำความเข้าใจกลุ่มคำศัพท์ที่เคยสร้างความสับสนกันมาก่อนหน้านี้ และคุณครูเชื่อว่าทุกคนจะสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนชาวต่างชาติ การอ่านหนังสือ หรือแม้แต่การเตรียมตัวสอบ การที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันแบบนี้ทำให้คุณครูรู้สึกเหมือนกับว่า เราทุกคนมีชะตากรรมที่เชื่อมโยงกันครับ คือการเป็นนักเรียนภาษาอังกฤษที่พร้อมจะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และคุณครูก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทาง เป็นคุณครูที่จะคอยชี้แนะแนวทางให้พวกเราเสมอไป เป็นไงบ้างครับวัยรุ่น สนุกกับการเรียนรู้คำศัพท์ Cavalry และเพื่อนๆของมันในวันนี้ไหมครับ คุณครูหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ และนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับจำไว้เลยนะครับว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราเข้าใจแก่นแท้ของมัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจคุณครูและทีมงาน Ma Let English ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยครับ ถ้าอยากให้เพื่อนๆ หรือคนรู้จักได้เก่งภาษาอังกฤษไปพร้อมๆ กับเรา อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆ เลยนะครับ และสุดท้ายถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีกในครั้งหน้า อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ subscribe ช่อง Ma Let English ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจากคุณครู ส่วนใครที่มีคำถาม หรืออยากให้คุณครูสอนเรื่องอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ คุณครูอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวัยรุ่น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ บ๊ายบาย